PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ ย้อนรอยนักเตะอินเตอร์ มิลาน ชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2010 สำหรับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2010 เป็นการเจอกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบกับอินเตอร์ มิลาน ในส่วนผลการแข่งขันในเกมคืนนั้น เป็นทางฝั่งทีมงูใหญ่ เอาชนะทีมเสือใต้ไปได้ 2-0 โดยทั้งสองลูกก็ได้มาจากเดียโกมิลิโตกองหน้าชาวอาร์เจนไตน์พาทีมอินเตอร์ มิลานคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ 3 มาครองได้สำเร็จ ซึ่งนั่นถือเป็นการคว้าแชมป์รายการนี้สมัยล่าสุดของสโมสรอีกด้วย นั่นทำให้ในคลิปนี้ เราจะพาไปย้อนชมขุนพลทัพงูใหญ่ ชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2010 ว่าปัจจุบันพวกเขาอยู่ไหนกันบ้าง อินเตอร์ มิลานมาในระบบ 4-2-1-3 โดยผู้รักษาประตูก็คือชูริโอ เซซาอดีตมือกาวชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย 42 ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานด้านผู้จัดการทีมฟุตบอล หลังแขวนสตั๊ดกับฟลาเมงโกเมื่อปี 2018 ในส่วนแผงกองหลังทั้ง 4 คนไล่จากทางฝั่งแบ็คขวา ก็คือไมคอน แบ็คจอมบุกชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย 40 ปี เพิ่งประกาศ retire เมื่อปี 2021 ลูซิโอ ปราการหลังชาวบราซิล ปัจจุบันในวัย 44 ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานเกี่ยวกับฟุตบอล หลังแขวนสตั๊ดเมื่อปี 2020 วอเตอร์ ซามูเอล กองหลังชาวอาร์เจนตินา ปัจจุบันในวัย 44 ปี ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย ผู้จัดการทีมชาติอาร์เจนตินาคริสเตียน คิวู แบ็กซ้ายชาวโรมาเนีย ปัจจุบันในวัย 41 ปี เป็นโค้ชทีมอินเตอร์ มิลาน ชุด U19 มาที่ 3 แดนกลางของทีม เริ่มต้นด้วยฮาเวียร์ ซานเนติ ตำนานกัปตันทีมงูใหญ่ชาวอาร์เจนไตน์ปัจจุบันในวัย 48 ปี เป็นรองประธานสโมสรอินเตอร์ มิลาน เอสเตบัน กัมบิอาโซ มิดฟิลด์ชาวอาร์เจนตินา ปัจจุบันในวัย 41 ปี เคยทำงานเป็นผู้ช่วยโค้ชทีมชาติโคลอมเบียเมื่อช่วงปี 2018 เวสลีย์ สไนเดอร์ แนวรุกชาวดัตช์ทำหน้าที่บัญชาเกมในแนวรุก ปัจจุบันในวัย 37 ปี เพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี 2019 มาที่ 3 ประสานแนวรุกของทีม เริ่มจากกองหน้าทางฝั่งขวา ก็คือซามูเอล เอโต กองหน้าชาวแคเมอรูน ปัจจุบันในวัย 41 ปี ทำหน้าที่เป็นประธานสมาคมฟุตบอลแคเมอรูน ส่วนกองหน้าทางฝั่งซ้าย ก็คือโกลัน ปานเดฟ ดาวเตะชาวมาซิโดเนีย ปัจจุบันในวัย 38 ปี ค้าแข้งอยู่กับปาม่าในส่วนกองหน้าตัวเป้าก็คือดิเอโก มิลิโต กองหน้าชาวเจนไต ปัจจุบันในวัย 42 ปี เคยทำหน้าที่เป็นผอ.กีฬาของสโมสรลาซิ่งคลับ ในส่วนตัวสำรองทั้ง 7 คน เริ่มต้นด้วยฟรานเชสโก ตอลโด อดีตนายด่านชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 50 ปี เคยทำงานเป็นโค้ชผู้รักษาประตูให้กับทีมชาติอิตาลีชุดเยาวชน อีบัน คอร์โดบา ปะการังชาวโคลอมเบีย ปัจจุบันในวัย 45 ปี ทำงานร่วมกับสโมสรเวเนเซีย มาโก มาเตลัสซี อดีตกองหลังทีมชาติอิตาลี ปัจจุบันในวัย 48 ปี ผันตัวเองมาทำงานด้านโค้ชทีมฟุตบอล แต่ในเวลานี้ไม่ได้คุมทีมใดๆ เดยัน สแตนโควิช อดีตกองกลางชาวเซอร์เบีย ปัจจุบันในวัย 43 ปี เป็นผู้จัดการทีมเรสตาเบลเกต ซัลลี่ มุนตาลี มิดฟิลด์ชาวกานา ปัจจุบันในวัย 37 ปี ค้าแข่งกับทีมอาคาฮาร์ทออฟโอ๊กทีมในลีกกานา แมคโดนัลด์ มาลิกา กองกลางตัวรับชาวเคนยา ปัจจุบันในวัย 35 ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานเกี่ยวกับโค้ชทีมฟุตบอล หลังแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี 2018 มาริโอ บาโลเตลลี่ กองหน้าชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 31 ปี ค้าแข่งอยู่กับอาดานาเดมีสปอร์ ทีมในลีกตุรกี ในส่วนผู้จัดการทีมอินเตอร์มิลานก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือโชเซ่ มูรินโญ่ สุดยอดกุนซือชาวโปรตุเกสในเวลานั้น ซึ่งปัจจุบันในวัย 59 ปี เป็นผู้จัดการทีมโรม่า ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ